กราบสวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมสวัสดีลูกค้าสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผมนี่มาครับผมอยู่กับผมนะครับชายพีนะครับทรงโจรแต่โดนใจนะครับผมกับนี่ นะครับผมนะบรรยากาศช่วงเย็นครับผมนะฟ้าครึ้มๆฝนจะตกอีกแล้วนะครับวันนี้ชายพีมีนะครับ Toyota Vios 1.5 ตัว E ปี 2017 นะครับราคาเพียงนะครับ 349,000 บาทเท่านั้นลูกค้า นะครับตัวรถสีบรอนซ์เงินนะครับโฉมนี้โฉมขายดีเลยนะครับผมนะ ยอดขายอันดับหนึ่งตลอดกาลอยู่แล้วครับผมนะ Toyota Vios นะครับผมนะค่ายนี้ไม่ต้องห่วงเลยนะครับผม นะครับใครหาอยู่ดูอยู่นะครับผมนะครับรับชมคลิปนี้ได้เลยนะครับ ก่อนรับชมคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับน้องพีด้วยนะครับผมนี่มาครับเดี๋ยวผมพาชมรายละเอียดตัวรถรอบคันกันครับผม นะครับนี่ไฟหน้าครับผมโคมไฟ multi นะครับ นี่นะครับแดดไม่มีแล้วนะครับผมนะท้องฟ้าครึ้มๆนะครับนี่ครับแต่น่าจะเห็นชัดอยู่นะครับ นี่ครับผมนะโคมไฟนะครับสวยใหม่สวยเลยนะครับใสๆครับผมร่องรอยไม่มีเลยนะครับ นี่ชัดๆเลยนะครับผม นะครับด้านล่างครับผมไฟตัดหมอกนะครับแท้เดิมโรงงานตัวนี้ต้องเป็นของแท้ติดรถมาเลยนะครับ นี่ครับโคมไฟสวยสภาพดีครับผมนะเป็นของแท้นะครับช่องลมของเขานะจะเป็นสีเทาดำนะครับผม นี่ครับสวยเลยนะครับตัวช่องลมนะครับ ใหม่ครับผมสภาพดีนะครับไม่มีนะครับร่องรอยแตกหักนะครับผมนะรอยดุ้งรอยครูดไม่มีเลยนะครับผม สวยครับหน้ากระจังครับผมโลโก้นะครับเป็นโครเมียมเงาๆอย่างนี้เลยนะครับผมนี่ นะครับคราบขี้เกลือไม่มีขึ้นครับผม นะครับแล้วก็นะครับตัวนะครับ หน้ากระจังขอบด้านในนะครับจะเป็นสี เทาดำนะครับผมนี่ไม่ใช่สีดำนะจะเป็นสีเทาดำนะครับผม นี่เป็นสีเทาดำเมทัลลิกนะครับ สวยครับผมด้านบนนะครับจะเป็นคิ้วหน้ากระจังนะครับสีเดียวกับตัวรถนะครับ สภาพดีครับผมด้านหน้าตัวรถนะครับร่องรอยไม่มีนะครับผม เลนไฟหน้าด้านซ้ายครับผมนี่ดูเลยนะครับ โคมไฟสวยนะโคมไฟ multi-reflector นะครับของแท้ติดรถครับผมนี่นะครับตาโลโก้ Vios นะครับผมร่องไฟต่างๆนะครับสวยเดิมหมดนะครับรอยต่อของตัวกันชนแนบชิดสนิทหมดครับผมนะตัวเนื้อสีผิวพรรณต่างๆนะครับสีเสมอกันนะครับผม นะตัวนี้นะครับยังไม่มีไฟ daylight ให้นะครับผมนะนี่มีตัวเบ้ารองให้นะครับผมนะเป็นฝาครอบปิดนะครับลูกค้านะครับสามารถไปติดตั้งเพิ่มได้นะครับผม นี่ดูครับแต่สภาพโดยรวมของตัวด้านหน้ารถสวยนะครับเหลี่ยมสันตัวกันชนนะครับผมคมสวยเลยนะครับฝากระโปรงหน้าดูครับเส้นฝากระโปรงนะโค้งๆอย่างนี้เลยนะครับสวยๆครับ ร่องรอยนะครับแทบไม่มีเลยเนาะดูครับ ลูกค้าได้ไปนะครับไม่ต้องไปเก็บสีไม่ต้องไปทำสีนะครับตัวนี้ครับพร้อมใช้งานอยู่แล้วนะครับและสีนี้ดูแลง่ายมากนะครับผม นะครับดูครับผมนะนี่ เบ้าไฟขอบไฟต่างๆครับผม นะครับรอยต่อตัวกันชนสีเสมอกันนะครับทั้งสองด้านนะครับบางคนหน้าขวานะครับ เส้นสันต่างๆนะครับคมชัดหมดนะครับผม นะครับรอยบุบรอยยิ้มไม่มีนะครับมาดูล้อแม็กกันบ้างครับผม นะครับล้อแม็กขอบ15นะครับ นี่ล้อแม็กเป็นสีเทานะครับ สวยเลยนะครับสภาพดีนะครับผม นี่เดี๋ยวผมดูปียางให้ครับ เดี๋ยวหาปียางสักครู่นะครับผม นี่คันนี้นะครับยางปี 2020 นะครับผมเดี๋ยวดูดอกยางหน่อยครับ เป็นไงครับสภาพ นะครับอาจจะมีรอยแตกสักหน่อยนะครับผมนะตรงนี้นะครับผมนะนี่เดี๋ยวให้ทีมงานช่างนะครับประเมินให้นะครับผมนะครับถ้าใช้งานต่อไม่ได้นะครับ ออกรถกับน้องพีออกรถสนุกคานะครับเราดูแลเรื่องยางให้ลูกค้าอยู่แล้วครับผมไม่ต้องห่วงนะครับผมนะครับกระโหลกซุ้มล้อด้านในครับผมเดิมหมดนะครับไม่เคยผ่านการเคาะทำสีนะครับผมช่วงล่างนะครับเดิมสนิทเลยนะครับผมนี่ นะครับตัวรถไม่มีประวัติชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำไฟไหม้อยู่แล้วนะครับของโตโยต้านะครับเช็คประวัติได้หมดนะครับผม นะครับพลาสติกซุ้มล้อครับผมมาเต็มซุ้มเลยนะครับหมุดยึดอยู่ครบทุกตัวไม่มีตรงไหนสูญหายนะครับ นี่ครับผมสภาพดีครับ นะครับด้านข้างของตัวรถดูครับ เดิมๆนะครับผมนี่เดี๋ยวสันเส้นประตูนะครับผม คมสวยชัดนะครับผม นะครับกระจกมองข้างครับผมตัวนี้นะครับสีเดียวกับตัวรถนะครับผมฝาครอบนะครับสวยเลย นะครับร่องรอยนี่แทบจะไม่มีเลยนะครับผมนะ ไฟเลี้ยวครับผมนะไม่มีรอยแตกรอยครูดนะครับฐานกระจกนะครับเป็นเนื้อพลาสติกสีดำนะครับผม นะครับนี่ครับผม ชัดๆนะครับผมนะสวยๆครับ นี่ดูสีด้านข้างไกลๆหน่อยครับผมนี่ให้ดูชัดๆนะครับสีบรอนซ์เงินนะครับสีดูแลง่ายครับผมสีสวยนะครับสีนี้ นะครับมือเปิดประตูนะครับสีเดียวกับตัวรถนะครับผม นี่ดูเลยนะครับชัดๆนะครับผมคิ้วรีดน้ำขอบกระจกนะครับสวยสภาพดีนะครับตรงเป๊ะครับผม ไม่มีดุ้งนะครับผมนะกระจกแท้เดิมทุกบานนะครับผม นี่ออโต้รามครับผมนะครับเสากระจกนะครับตัวนี้เป็นนะครับกาบเสากระจกนะครับผมนะร่องรอยไม่มีเลยนะครับผม นะครับสภาพดีเลยนะครับ มาเดี๋ยวดูภายในตัวรถนะครับผม นะครับภายในคุมโทนสีดำนะครับ ได้เป็นเบาะผ้านะครับผมนะนี่นะครับเบาะลายสวยเลยนะครับ สภาพดีนะครับผม นะครับไม่มีรอยฉีกขาดนะครับผมนะอาจจะมีร่องรอยผ่านการใช้งานมาบ้างนิดหน่อยนะครับผม นะครับแต่โดยรวมแล้วเบาะนะครับสวยสะอาดนะครับผมสภาพดีนะครับ หนังเบาะปีกเบาะต่างๆไม่ยุบไม่หักนะครับผมนี่ นะครับผมเบาะแท้นะครับผมนะของแท้ติดรถเลยนะครับตัวนี้ นี่ครับตะคงตะเข็บต่างๆไม่มีปีนะครับผมนะ ครับ นี่กดแล้วไม่ยุบนะครับผมนะกดแล้วเด้งนะครับผมนะเบาะนะครับผม พร้อมใช้งานเลยฐานเบาะก็สวยสภาพดีหมดครับ นะครับผมนะมาเดี๋ยวผมให้ชมเลขไมล์ครับผม มาเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์คันนี้กันนะครับผมนะ นี่นะครับเครื่องเดิมๆนะครับผมนะเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายเลยนะครับ ไม่เคยติดแก๊สนะครับผมนะลูกค้า นะครับเลขไมล์ดูครับ 105,866 กิโลเท่านั้นนะครับผมนะเลขไมล์ 105,000 โลนะครับผมนี่ใบสคบนะครับ นี่ให้ดูชัดๆนะครับผม 1.5e นะครับปี 17 นะครับราคา 349,000 บาทนะครับไมล์ 105,000 นะครับผมนะครับตัวรถนะครับเดิมครับผมนะเครื่องยนต์เดิมๆครับ นะครับไม่ต้องมีอะไรน่าห่วงเลยนะครับผมนะคุณภาพตัวรถนะครับพวงมาลัยครับผมเป็นแบบธรรมดานะครับนี่แต่ดูวัสดุพวงมาลัยครับผมนะครับหนังหุ้มต่างๆดูครับ สวยสภาพดีนะครับผมนะไม่มีรอยลอกล่อนนะครับ ผมสวยๆเลยนะครับหน้าจอนะครับผมนะตัวนี้นะครับ ขออภัยผมนะจะเป็นวิทยุซีดีนะครับผมลูกค้า นะครับ สภาพดีเหมือนกันครับผมนะสวยครับ นี่ครับผมนะปรับเปลี่ยนโหมดได้นะครับผมลูกค้า จัดไปนะครับ แอร์เย็นเพียงเพาะครับผมนะครับแอร์นะครับเป็นแอร์มือหมุนมือบิดนะครับผมนะลมแรงครับผม นะครับแอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับผม นี่นะครับ สำหรับ Vios นะครับนะออปชั่นนะครับจะไม่ค่อยมีอะไรมากมายนะครับผมนะลูกค้า นะครับผมนะก็จะมีประมาณนี้แหละครับผม นะครับสำหรับตัวนะครับตัว E นะครับผมนะลูกค้านะครับเกียร์ครับผมเป็นเกียร์ออโต้นะครับแผงเกียร์นะครับผมนะเป็นดำ piano black นะครับผมหัวเกียร์นะครับไม่มีรอยถลอกนะครับผมนะสวยๆนะครับตรงนี้ก็จะมีที่วางของให้เล็กๆน้อยๆนะครับผม นะครับเบรกมือใช้งานได้ปกติครับผมนะครับไม่ลุยนะครับผมนะ นี่ดึงตึงๆมือนะครับผม นะครับเก๊เก็บของนะครับผมนะนี่นะครับพอได้เก็บพอได้ใช้นะครับผมนะมีให้ครบเหมือนกันนะครับผม นะครับสวยนะครับผมนะสภาพดีนะครับภายในผู้โดยสารนะครับผมคอนโซลหน้าดูเลยครับ นี่นะครับรอยขาตั้งกล้องคราบก่างคราบกาวต่างๆไม่มีนะครับผมนะ นี่สวยนะครับใหม่ครับผมนะด้านหน้านะครับ กระจกมองข้างนี่ครับผมนะปรับไฟฟ้านะครับผม นะครับมีที่วางแก้วน้ำให้นะครับผมนะของ Vios นะครับผม นะครับสนใจนะครับดูอยู่นะครับโทรมานะครับเบอร์โทร 0927836442 นะครับแอดไลน์เบอร์โทรนี้ทักข้อความหาน้องพีได้เลยนะครับผม นี่ไฟฝ้าเพดานนะครับติดครบหมดนะครับผมนะฝั่งนี้ถุงพลาสติกยังไม่แกะออกเลยนะครับผม นะครับฝ้าเพดานสวยสะอาดนะครับผมนะรอยยันรอยเจิมไม่มีนะครับมีกระจกแต่งหน้าให้ครบเลยนะครับผมนี่เดี๋ยวผมแพนกล้องให้ดูนะครับ นี่ครับรอยยันรอยเจิมไม่มีนะครับผมนะสะอาดนะครับผมคราบเชื้อราคราบเลอะไม่มีเลยนะครับผมฝ้าเพดานนะครับคันนี้นะครับผมนะ คุ้มค่าคุ้มราคาอีกหนึ่งคันนะครับพร้อมใช้งานได้เลยนะครับผมของลงของเหลวก่อนส่งมอบรถนะครับเราดูแลให้หมดลูกค้านะครับถ่ายน้ำมันคงน้ำมันเครื่องให้ครบนะครับผม นี่ดูครับโครงสร้างตัวรถนะครับขอบยางครับผมตัวนี้นะครับขอบยางใหม่เลยนะครับ ร่องรอยแทบไม่มีนะครับผมนะสติกเกอร์เสากลางด้านในครับผมอยู่ครบนะครับไม่เคยผ่านการเคาะทำสีมานะครับผมดูหัวน็อตนี่ ครับผมนะ ไม่มีรอยขันรอยถอดนะครับบานพับแท้เดิมหมดนะครับผม นี่ครับ ไม่มีรอยแกะเลยนะครับผมนะครับสวยสภาพดีหมดนะครับ นะครับอาจจะมีร่องรอยนิดนึงนะครับผมนะรอยลักยิ้มนะครับผมนิดเดียวครับ อย่างอื่นนะครับโดยรวมสวยนะครับแผงประตูนะครับร่องรอยไม่มีนะครับผมนี่ แจ่มเลยนะครับผม สภาพดีครับ นะครับนี่ประตูด้านหลังครับผมนะไปเดี๋ยวผมพาไปดูห้องผู้โดยสารนะครับ นี่ครับผมนะสภาพภายในห้องผู้โดยสารครับผมเป็นไงครับ เบาะสวยเหมือนกันนะครับผมนะร่องรอยไม่มีนะครับผม นะครับพร้อมใช้งานเลยนะครับห้องผู้โดยสารของ Vios กว้างอยู่นะครับผมนะนั่งแล้วไม่แออัดนะครับผม เบาะผ้านั่งนุ่มๆนั่งสบายนะครับผมฝ้าเพดานก็สวยนะครับ เหลี่ยมสันสีขอบบังโคลนหลังด้านในดูครับผมนี่ นะครับไร้ร่องรอยเลยนะครับผมประตูก็สวยเหมือนกันนะครับแผงประตูนะครับสภาพดีครับ นะครับ ไปกันต่อครับผมล้อแม็กหลังขวาครับ นะครับร่องรอยไม่มีเหมือนกันนะครับผมนะนี่เป็นล้อแม็กเป็นสีเทาดำแม็กอลลอยแท้เดิมโรงงานนะครับกระโหลกซุ้มล้อดูครับผม เดิมสนิทครับผมนะครับไม่เคยผ่านการเคาะทำสีมานะครับผมนะ ไว้ใจมั่นใจได้เลยนะครับที่สนุกคานะครับผมนะมาดูตัวรถจริงก่อนได้นะครับผมเส้นขอบสันต่างๆนะครับนะเดิมสวยหมดนะครับรอยต่อตัวกันชนสีเสมอกันนะครับผม นี่ครับ โอเคเลยคันนี้นะครับผมนะไม่ผิดหวังนะครับมาดูตัวรถจริงได้นะครับสวยตรงปกแน่นอนนะครับผมเลนไฟท้ายหลังขวาครับผม นี่ครับสวยเลยนะครับไม่มีรอยครูดรอยถลอกนะครับ รอยแตกลายงานไม่มีให้เห็นนะครับผมนะครับเจ้าของคนเก่านะครับดูแลรถดีนะครับผมนะลูกค้า กันชนหลังดูครับไฟทับทิมสะท้อนแสงต่างๆนะครับผมนะ นี่ไฟนะครับขออภัยครับนะเซ็นเซอร์นะครับกะระยะถอยหลังครับผมมีให้ครบหมดนะครับ นี่ครับฝาท้ายครับผม นะครับคิ้วฝาท้ายนะครับนะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับผมนะตัวนี้นะครับจะไม่ใช่โครเมียมนะครับนะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับผมโลโก้ฝาท้ายนะครับผมนะโลโก้โตโยต้านะครับอักษร Vios ต่างๆมาครบหมดนะครับดูสีครับผม นี่เงาเงาฉ่ำๆนะครับผมนะไม่ผิดหวังครับผม นะครับรถสวยสภาพดีครับ เลนไฟท้ายด้านซ้ายครับผมนี่ ร่องรอยไม่มีเลยนะครับผมนะ นี่มีคิ้วโครเมียมให้ด้วยด้านบนนะครับ นี่ครับคลาสสิกครับผมสวยครับ อ่ะเดี๋ยวดูนะครับภายในนะครับห้องเก็บสัมภาระหน่อยต้องเปิดจากด้านในครับขออภัยครับผม ดึงจากตรงนี้นะครับผมนะ นี่ไปดูนะครับ นี่มาครับผมว้าวเลยนะ ว้าวเลยนะครับผมนะสวยเลยนะครับ สภาพดีนะครับห้องเก็บสัมภาระนะครับผมนะกว้างนะครับผม นี่ครับ แจ่มครับผมนี่เราเปิดดูนะครับยางอะไหล่นะครับอยู่ครบหมดนะครับผมนะ นี่ครับเดิมๆหมดนะครับ พื้นยางอะไหล่ด้านล่างดูครับผมนะครับเป็นสีพื้นสีเดิมไม่เคยผ่านการเคาะทำสีมานะครับผมรอยซีลรอยตะเข็บต่างๆตัวนี้เดิมแท้แน่นอน 100% นะครับนี่เดี๋ยวผมเปิดโฟมฝั่งนี้ให้ดูครับ นี่ครับเดิมๆหมดนะครับผม นะครับไม่มีรอยตัดรอยต่อแน่นอนลูกค้าของเดิมแท้จากโรงงานมาเลยนะครับผมนี่ นะครับผมนะ อย่างที่บอกครับผมนะรถตัดรถแต่งรถนะครับไม่เดิมนะครับผมนะเราไม่รับเข้ามาเด็ดขาดนะครับผม นี่ครับผมนะแผงใต้กระจกหลังครับผม เดิมสนิทครับ 100% นะครับผม บานพับฝาท้ายครับผมเดี๋ยวดูหัวน็อตหน่อยครับ นี่ไม่มีรอยถอดนะครับผมนะดูชัดๆได้เลยนะครับฝาท้ายครับผมนะรอยซีลต่างๆดูครับเดิมหมดนะครับผม นะครับรับประกันนะครับผมนะแท้เดิม 100% นะครับแผ่นปิดฝาท้ายดูครับผมนะร่องรอยไม่มีนะครับผม นี่หัวน็อตฝั่งซ้ายครับผม นะครับไม่มีรอยขันรอยแกะเหมือนกันนะครับผมนะรอยซีลจุดเม็ดอาร์คต่างๆครับผมนะสวยเดิมหมดเลยนะครับขอบรางน้ำครับผม นี่นะครับจุดเม็ดอาร์คครับผมเดิมนะครับ นี่นะครับ ลูกค้าพาผู้เชี่ยวชาญพาช่างมาดูรถตัวจริงได้เลยนะครับผมนะลูกค้าถ้าไม่มั่นใจนะครับผม นะครับหรือว่าดูแล้วเชื่อใจมั่นใจนะครับนะโอนจองจัดจบผ่านทางออนไลน์ได้เลยนะครับผม นะครับรับประกันนะครับผมนะไม่ผิดหวังครับ ไปกันต่อครับผมนะด้านข้างฝั่งซ้ายของตัวรถนะครับผมนี่ นะครับสีสวยเสมอกันหมดนะครับ เหลี่ยมสันต่างๆนะครับคมๆชัดๆอย่างนี้เลยนะครับล้อแม็กครับผมสวยทั้ง4ล้อนะครับ ร่องรอยไม่มีให้เห็นนะครับผม นะครับเบาะฝั่งซ้ายครับผม นี่ดูเลย นะครับเบาะไม่มีรอยฉีกขาดนะครับแผงประตูสวยเดิมหมดนะครับดำๆใหม่ๆอย่างนี้เลยนะครับล็อกดงล็อกเด็กมีให้ครบหมดนะครับผมนะเหลี่ยมสันสีนะครับผมนะขอบบังโคลนหลังด้านในดูครับ นะครับไร้ริ้วรอยเลยนะครับผมหลังคาเสาอากาศนะครับผมนี่ เดิมๆหมดนะครับ คิ้วรางน้ำหลังคานะครับอยู่ทางซ้ายทางขวาครบหมดเลยนะครับผม นี่ครับกาบเสาประตูครับผม สภาพดีครับกระจกแท้เดิมทุกบานคิ้วริดน้ำตรงเป๊ะหมดทุกบานนะครับ4บานเลยนะครับร่องรอยไม่มีให้เห็นนะครับผม นี่ดูเบาะฝั่งนี้กันหน่อยครับเป็นไงครับ สวยนะครับผมนะ นี่ขอบบังคงขอบบันไดด้านในครับผมฝั่งนี้สวยเลยนะครับ ร่องรอยไม่มีนะครับผมหัวน็อตนะครับ ไม่มีรอยขันรอยแกะนะครับแผ่นเพจนี่ครับผมนะลูกค้าเลขตัวถังนะครับกด stop เช็คประวัติได้นะครับผม นะครับเลขตัวถังที่ขึ้นต้นว่า MRB 229นะครับผม นะครับดูนี่หัวน็อตด้านบนครับผมบานพงบานพับเดิมหมดนะครับผม มั่นใจได้เลยมาที่สนุกคาร์ครับผมไม่ผิดหวังนะครับผมนะได้รถสวยเกรด A ไปใช้งานแน่นอนนะครับฝากไว้ด้วยนะครับกับ Toyota Vios คันนี้นะครับผม นะครับเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันต่อนะครับผมนะจะได้ครบทุกจุดนะครับผมไปครับ มาครับผมเดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันต่อนะครับ ดูห้องเครื่องครับผมนะ สวยเลยนะครับห้องเครื่องนะครับใหม่นะครับสภาพดีครับผมนะเครื่องยนต์นะครับ Duo VVTi นะครับผมนะขนาด 1.5 ลิตรนะครับผม นะครับ ห้องเครื่องสวยครับผมนะไม่มีรั่วซึมนะครับ ชุดโครงสร้างต่างๆกระโหลกซุ้มล้อนะครับเบ้าโช้คต่างๆดูครับรอยซีลนะครับจุดเม็ดอาร์คต่างๆเดิมทั้งหมดครับผมนะสีพื้นสีเดิมไม่เคยผ่านการเคาะทำสีมานะครับผม นี่กระปุกน้ำมันเบรกนะครับผมนะท่อยางต่างๆดูครับ สวยใหม่เลยนะครับ ห้องเครื่องแห้งๆครับผม นะครับชุดหม้อกรองดูครับผมนะนี่ครับสภาพดีนะครับผม ร่องรอยไม่มีนะครับผมนะหม้อนงหม้อน้ำนะครับผมแคมรัดต่างๆนะครับผมนี่ท่อหม้อน้ำเป็นท่อยางอย่างนี้เลยนะครับผม นี่ดูครับฐานแบตเตอรี่ด้านล่างครับผมไม่มีน้ำกรดน้ำกลั่นลงไปกัดให้เป็นสนิมไม่มีรอยผุนะครับแบตเตอรี่ไฟเต็มครับผมนี่พร้อมใช้งานเลยนะครับ เบ้าโช้คฝั่งซ้ายครับผม จุดเม็ดอาร์คนะครับเดิมหมดนะครับเป็นสีพื้นสีเดิมเลยไม่เคยผ่านการเคาะทำสีมาแน่นอนนะครับผม นี่ครับหัวน็อตไม่มีรอยขันรอยถอดนะครับ น็อตไม่ขยับเลยครับผม ชุดแผงหน้าดูครับผม นะครับสีเดิมหมดนะครับรวมถึงตัวคานหม้อน้ำเลยนะครับ นี่อาจจะดูได้ไม่ชัดเพราะว่ามีพลาสติกปิดคานบนอยู่นะครับ นี่แต่ให้ดูครับผมนะให้มั่นใจได้เลยนะครับ ว่าเดิมแท้แน่นอน 100% นะครับผม นี่ครับมาดูตัวรถจริงได้ครับผมนะมารื้อมาถอดดูได้เลยนะครับนี่ครับไฟขายึดไฟหน้าครับผมไม่มีรอยแตกรอยเชื่อมนะครับผมนะเดี๋ยวให้ดูน็อตยึดบานพับฝากระโปรงหน่อยครับ นี่ไม่มีรอยขันรอยแกะเลยนะครับอันนี้เดิมๆสนิทเลยนะครับผม นะครับแผงจิ้งหรีดสวยสภาพดีครับ ดูครับ เดิมๆครับผมนะหัวน็อตฝั่งขวาครับผม เนี่ยครับ ไม่มีรอยถอดนะครับผมนะเดิมหมดเลยนะครับน็อตยึดบังโคลนต่างๆดูครับน็อตยึดคานหน้าครับผม นะครับ ไม่มีรอยถอดนะครับผมนะขายึดไฟทั้งสองข้างไม่มีรอยแตกนะครับผมนะไม่มีรอยจุดรอยเชื่อมนะครับ สวยเดิมสภาพดีครับผมนะภายในฝากระโปรงหน้าดูครับ เดิมเหมือนกันนะครับผมนะ ครับนี่รอยซีลต่างๆครับผมนะสวยสภาพดีหมดครับฉนวนกันความร้อนครับผมนะนี่นะครับ ไม่ขี้เหร่นะครับผมนะไม่มีรอยฉีกขาดนะครับหมุดยึดอยู่ครบทุกตัวนะครับผม สีต่างๆขอบบังโคลนหลังขอบบังโคลนนะครับขออภัยครับนะขอบฝากระโปรงด้านในทั้งหมดนะครับผมนะเดิมหมดเลยครับผมนะครับมาดูตัวรถจริงที่ร้านได้ครับผมนะรับรองไม่ผิดหวังครับผมนะกับ Toyota Vios คันนี้นะครับผมลูกค้า นะครับราคา 349,000 บาทนะครับผมผ่อนเพียง 6,000 กว่าบาทเท่านั้นลูกค้านะครับโทรมาได้เลยเบอร์โทร 0927836442 นะครับแอดไลน์เบอร์โทรนี้นะครับทักข้อความหาน้องพีได้เลยนะครับผมอยู่ใกล้อยู่ไกลออกรถได้หมดนะครับผมนะลูกค้ามีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ทั่วประเทศนะครับผมนะครับหรือว่าจะมาดูรถที่ร้านมาจัดไฟแนนซ์ที่ร้านนะครับได้หมดเหมือนกันลูกค้านะครับผม นะครับฝากไว้ด้วยนะครับผมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้ามีตรงไหนผิดพลาดประการใดนะครับผม น้องพีต้องขออภัยด้วยนะครับผมนะกดติดตามไว้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ